바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 바람이 불어온 그
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Easy Home One วันนี้พี่หนูนานะคะ จะมาสอนวิธีการผสมดินนะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างไปดูเลยจ้ะ นี่คือส่วนผสมหลักๆนะคะ อันนี้ก็คือบางส่วนนะ เดี๋ยวอีกส่วนเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นดินแคคตัสนะคะ ซื้อมาเป็นแบบสำเร็จรูปเนาะก็ยังไม่โปร่งพอนะ เดี๋ยวพี่จะผสมให้ดินมันโปร่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่เราจะเอามาเพิ่มเติมตรงนี้นะ อ่า ใช้ประจำเลย พี่จะบอกยี่ห้อนี้นะคะ แต่ไม่มีสปอนเซอร์อะไรนะ <laughs> บอกไปเฉยๆ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นทรายนะคะ เป็นทรายละเอียดเนาะ ตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหินภูเขาไฟค่ะ เป็นเบอร์สองนะคะซึ่งจะเอามาผสมกับดินนะคะ ที่เราจะปลูกวันนี้สั่งมาสองห่อเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ตัวนี้จะเรียก เอ่อ เวอร์มิคูไลท์นะคะ ตัวนี้ ตัวเพอร์ไลท์พี่จะไม่ได้สั่งเข้ามานะคะ ไอ้ที่ว่าเป็นสีขาวๆอะ เดี๋ยวมีส่วนผสมกันเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่กระบะผสมเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเป็น ดินใบก้ามปูเนาะ เป็นแบบร่อนละเอียด เป็นแบบนี้แบบร่อนละเอียดนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ร่อนร่อนละเอียดแบบนี้เลย มีปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สตาร์เกิลจีเนาะ จะเป็นแบบม่วงๆแบบนี้นะคะ เอาไว้กันแมลงเนาะ
ส่วนผสมต่อมาก็เป็นหินภูเขาไฟนะคะ ที่พี่ได้รีวิวไปตัวนี้ก็จะเป็นพีทมอสเนาะ พีทมอส รอบนี้พี่จะยังไม่ใส่นะ อันนี้ก็เป็นใบก้ามปูเดี๋ยวเอาลงก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นทรายละเอียดนะคะ ที่ต้นคลิปที่พี่บอกไปเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์มิคูไลท์นะคะ เพอร์ไลท์จะไม่ใส่นะ อ่าต่อมานะคะก็จะเป็นดินนะคะ เป็นดินที่ซื้อมานะคะ เป็นดินปลูกแคคตัสโดยเฉพาะนะคะ ที่พี่บอกไปก็จะเป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวเอามาผสมกันนะคะ อ่า เพอร์ไลท์เนี่ยพี่จะไม่ใส่นะ เพราะว่ามันเป็นสีขาวๆ มันจะขึ้นบนขอบกระถางอะ พี่ไม่ชอบ แล้วก็เตรียมถังมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของดินเก่าที่พี่ผสมไว้เนาะ เหลือน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราผสมรวมกันไปเลยแล้วกัน อ่า เทหินภูเขาไฟลงไปนะคะ ครึ่งหนึ่งก็พอ เนาะ ลองดูก่อนนะคะว่าจะพอไหม ต่อมานะคะก็จะเป็นดินใบก้ามปูละเอียดนะคะ เทลงไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวเรามีส่วนผสมอื่นอีกเนาะ อ่า ตามด้วยทรายละเอียดนะคะ แล้วก็เวอร์มิคูไลท์นะคะ เดี๋ยวเราเทลงไปสักครึ่งหนึ่งก็พอ จากนั้นนะคะพี่จะเอา เอ่อ ดินแคคตัสสำเร็จรูปนะคะ เทลงไป ประมาณสักครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ เทลงไปเลยแบบนี้ จะเห็นไหมมันยังไม่โปร่งพอเนาะ ทำการคนเลย คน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 เลยจ้ะ คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ คนเข้าไปเรื่อยๆ สักแป๊บหนึ่งพอเห็นว่าคนรอบๆทั่วๆแล้วก็พอ อ่ะ มาดูความโปร่งนะคะ นี่ ความโปร่งก็ประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็ได้ที่แบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวพี่จะขอเพิ่มหินภูเขาไฟลงไปอีกสักนิดหน่อยเนาะ เทลงไปแบบนี้เลย คนอีกทีนึง พี่คิดว่ามันยังโปร่งไม่พอนะ ก็คลุกเคล้า นี่ก็ได้สูตรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเรานะคะสามารถเติมปุ๋ยไปได้เลย หรือว่าสตาร์เกิลจีผสมเข้าไปลงไปได้เลยนะคะ แต่ว่าของพี่จะเอาไว้ใส่แยกต่างหากนะคะ จะไม่ผสมลงดิน มีอีกตัวหนึ่งนะ นี่ก็คือเป็นปุ๋ยบำรุงต้นนะคะ บำรุงดอก ต้นไม้ทรุดโทรมอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถใส่ได้ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ละลายกับน้ำแล้วฉีดพ่นได้เลยนะคะ ก็เอาผสมลงดินได้เลย แบบนี้นะคะ โรยเหมือนผงชูรสอ่ะ อืม เวลาต้นไม้นั่นมันก็จะงามนะคะ อ่า เปิดตาดอกอะไรพวกนี้ได้หมด ก็จะเป็นปุ๋ยอันนี้เลย พี่ก็จะฉีดแบบอาทิตย์หนึ่งฉีดสอง เออ สองอาทิตย์ครั้งนะคะ สองอาทิตย์ครั้งฉีดพร้อม อ่า พวกยากันเพลี้ยกันแมลงพวกนี้นะคะ ฉีดพร้อมกันไปเลย อันนี้เราก็จะคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ คนนิดๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ออกมาปึ๊บเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างยากไหมเอ่ย เห็นไหมนะคะ ใครชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่กด Subscribe ก็กดเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ติดตามมาตลอดขอบคุณมากๆค่ะ